ตอนนี้ยุคของ Influencer เริ่มหมดลงแล้วนะครับ คือถ้าเกิดใครมีแผนว่า เราอยากสร้างตัวตนเพื่อรับรีวิว รับงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย นะผมมองว่ามันใกล้จะหมดยุคนั้นละ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ influ อะครับ คืองาน budget ต่องานเนี่ย หลักล้านก็มี แต่ว่ายุคนี้ครับบริษัทหลายบริษัทเขาเนี่ยจะเริ่มกระจายรายได้ไปหา micro influencer หมายความว่าถ้าเกิดคุณทุ่มเต็มที่ เพื่อเป็นอันดับหนึ่งใน influ นะครับ ตอนนี้เงินจะลดลงนะ คือแต่ก่อนเขาจะทุ่มเงินให้กับ influ อันดับหนึ่งถูกไหมครับ เขาก็เลยได้งบเยอะมาก แล้วก็รวยมากนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะเริ่มทยอย ให้ influ รายย่อย ฉะนั้นก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือ influ รายย่อยจะเริ่มมีรายได้ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิด influ รายย่อยคนนั้นเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นรายใหญ่ให้ได้ ระยะยาวเนี่ยเงินจะหายากขึ้น นะครับข้อดีข้อเสียต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราอยากทำออนไลน์นะครับ หาเงินจากโลกออนไลน์ผ่านการสร้างตัวตน การเป็น influ หรือว่าด้านอื่นให้ ยั่งยืนแล้วก็รายได้ไม่ได้ขึ้นกับการสปอนเซอร์นะครับ วิธีที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นการทำ affiliate marketing นะครับ คือถ้าเกิดทุกคนเห็นเนาะเหมือนใน YouTube TikTok Facebook อะไรเนี่ยก็ปักตะกร้าทิ้งลิงก์อะไรไว้ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณสร้างตัวตนเป็นเพื่อทำ affiliate marketing อะนะครับ รายได้จะ ใน pattern ใน part ของปีนี้นะในปีนี้แล้วก็ปีหน้าประมาณ 2 ปีเนี่ยนะครับ จะดีกว่านะครับ แล้วก็จะได้เงินเร็วกว่า เห็นผลเร็วกว่าการที่ทำ influ แบบรับรีวิว นะครับ ซึ่งก็อยากให้เป็นไอเดียเนาะอัปเดตกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ แล้ว เราจะได้วางแผนถูกเนาะเผื่อบางคนอยากเริ่มการทำออนไลน์อยากหาเงินจากโลกออนไลน์เนี่ยเราจะได้เริ่มให้ถูกต้องนะครับเหมือนผมเองเนี่ยผมก็มีเป็นคลาสสอนเหมือนกันนะในการทำ Affiliate Marketing ผ่านออนไลน์เนาะซึ่ง Product Line ของผมก็เยอะมากนะครับเกี่ยวกับ Consumer คือเยอะมากๆนะครับ แล้วคือเวลาทำ Affiliate Marketing เนี่ยนะครับ เราจะทำแค่ในไทยก็ได้ หรือเราจะทำไปต่างประเทศก็ได้ เหมือนในคลาสของผมอาจจะสอนเกี่ยวกับการทำไปต่างประเทศได้ นะครับไปยุโรปอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ นะครับ อังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ คือพอเราทำไปได้หลายประเทศนะครับ มันจะมีสกุลเงินนะครับต่างประเทศเข้ามา พอมีสกุลเงินต่างประเทศเข้ามาเนี่ย มันทำให้เรา ได้เงินง่ายนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน มันเงินง่ายกว่านะ พอเป็นเงินต่างประเทศนะครับ คุณจับเงินดอลลาร์จับเงินยูโรอย่างเงี้ยมูลค่ามันเยอะกว่ามากนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรากำลังเริ่มทำออนไลน์หรือว่ามองหาทางอยู่เนาะก็แนะนำมาเรียนในคลาสนี้ได้นะครับ เป็นคลาสที่ผมจัดสอนฟรีนะครับ เกี่ยวกับการทำ Affiliate Marketing ที่ทำเป็นออนไลน์ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้มองหาออนไลน์เลยนะครับ แบบไม่เชี่ยวชาญออนไลน์แล้วเราอยากทำเกี่ยวกับ consumer อย่างเงี้ยก็ มีคลาสเกี่ยวกับตรงนั้นเหมือนกันเนาะแล้วก็ความรู้ที่ ผมมองว่าจำเป็นเลยนะในยุคนี้นะครับ มี 3 ความรู้นะที่เราจะ เอาไปใช้หารายได้เนาะ1ครับความรู้ในเรื่องของ passive income passive income คืออะไรคุณต้องรู้ก่อนถูกไหมpassive income รู้เพื่ออะไรรู้เพื่อเราจะได้ตั้งเป้าว่าเราทำธุรกิจเพื่อหา passive คือเราคงจะไม่ได้อยากทำงานหนักไปทั้งชีวิตถูกไหมครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากทำงานหนักทั้งชีวิต อยากจะทำงานน้อยหน่อยคุณต้องมี passive income นะคุณก็ต้องไปหาความรู้ว่า passive income มีอะไรแล้วอะไรที่คุณสามารถเริ่มทำได้แล้วก็ใช้ทุนน้อย passive income ส่วนใหญ่ใช้ทุนเยอะแต่ passive แบบไหนใช้ทุนน้อยนะครับซึ่งการทำ affiliate แล้วทำให้เป็นนะทำให้เป็นเนี่ยมันได้ passive นะครับ อย่างที่2คือความรู้ด้านการจัดการเงินนะครับความรู้ด้านการจัดการเงินคือ การซื้อบ้านซื้อรถหรือการเป็นหนี้เป็นสินไอเนี้ยเราต้องดูเราต้องมีความรู้ว่า เราต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะควรซื้อบ้านซื้อรถ นะครับ ต้องผ่อนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะเราต้อง คำนวณรายได้ให้เป็นว่าถ้าเราอยากมีชีวิตแบบไหนควรมีรายได้เท่าไหร่เพื่อตั้งเป้าหมายในเรื่องของรายได้เรื่องที่2นะเรื่องการเงินนะการแบ่งเปอร์เซ็นต์การออมโอ้นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรื่องที่3คือเป็นทักษะเกี่ยวกับทักษะของคนนะครับทักษะของคนคืออะไร เกี่ยวกับการที่เราเนี่ย สามารถดูลูกค้าได้เรียกว่าเป็นอย่างนี้ คือเราทำคอนเทนต์หรือเราทำงานของเราเนี่ยการที่เราเข้าใจคนมันจะทำให้เรา โตเร็วขึ้นนะ คือบางคนเวลาเราทำคอนเทนต์หรือเราไปขายของให้เขาหรือว่าเราไปเจอเขาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เราจะไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้ พอเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเราก็ไปเป็นไงครับก็ไปพ่นอะไรก็ไม่รู้ใส่เขาใช่ไหมเราก็ปิดการขายไม่ได้เราก็ไม่ได้ connection เราก็ไม่ได้ เพื่อนที่น่ารักเราหรือแม้แต่เราอาจจะไม่ได้แฟนเลยก็ได้ถูกไหมครับทักษะด้านคน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีทักษะด้านคนด้วยนะครับก็คุยกับคนเยอะๆเดี๋ยวก็เก่งแต่ว่า ผมให้ key อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดคุณอยากเก่งคนนะครับไม่มีใคร เก่งขึ้นได้จากการด่า ไม่มีใครเก่งขึ้นได้จากการประชดเสียดสีครับคนทุกคนต้องการกำลังใจนะครับฉะนั้นผมว่าหนึ่งในทักษะ เกี่ยวกับคนที่ ง่ายที่สุดก็คือการฝึกให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจผู้อื่นนะครับแบบคุณทำได้นะสู้ๆลุยไปด้วยกันอะไรประมาณนี้เป็นทักษะที่ดีนะครับก็ topic วันนี้เกี่ยวกับ content creator เนาะที่รายได้รายใหญ่ก็จะเริ่มลดลงแล้วแล้วก็รายย่อยก็จะมีเริ่มมีรายได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดมองในระยะยาวเนี่ย รายได้มันจะไม่อู้ฟู่เหมือนแต่ก่อนละนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำ Affiliate Marketing ก็จะเป็นอีกหนึ่งในช่องทางที่ ทำเงินได้เนาะในยุคนี้นะครับแล้วทีนี้การทำ Affiliate เราก็ต้องมีความรู้ได้3อย่างเนาะทำให้เป็น Passive Income ความรู้ด้านการจัดการเงินแล้วก็ความรู้ด้านคนนะครับหวังว่าจะชอบ ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับแล้วก็ฝากสุดท้ายนะผมก็มีคลาสฟรีแจกอยู่นะครับใครอยากเข้ามาเรียนด้วยกันก็ ทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ